ไลออนมอลาวจำกัดผู้เดียวได้เปิดตัวบริษัทยังเป็นทั้งการขยายลูกค้ามาที่สาธาลนาร,าร,าร,าราัดปัสสาดิปไตยปัสสุลาวพร้อมห่วมเหตุธุรกิจและก็อสมไ้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทเป็นการเริ่มต้นในลาวที่จะก้าวขยายไปประเทศในอาเซียน บริษัทไลออนมอจำกัดผู้เดียวได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่1ิบกันยาผ่านมาที่นครหลวงจันทร์เขา้าวมมีด็อกเตอร์มานัดไลออนประธานบริษัทไลออนมอแห่งประเทศไทยท่านปุ๊กต่ามองประธานบริษัทไลออนมอแล้วจำกัดผู้เดียวท่านผิวรวัาดงามพานิด กรรมการผู้จัดการบริษัทไลออนมอแห่งประเทศไทยและเขกถึกเซิรนเขาหว่วมท่านปูกตามองได้ให้สัมภาษณ์ว่าในนามประธานบริษัทมีความภาคภูมิใจลายที่ได้เปิดตัวบริษัทไลออนมอล้วจจำกัดผู้เดียวครั้งนี้เพื่อให้ลูกค้าได้ส,มสัมผสสผลิตภัณฑ์ของบริษัททั้งปินการเต้าโ้มบรรดาผู้บริหารบริษัทแหอาเซียน ที่มีผลิตภัณฑ์ของบริษัทคือไทยประเทศต้นทางลาวมาเลเซียกัมพูชียและเวียดนามงานครั้งนี้ได้เซื้นเอาบรรดานักธุรกิจในเครือของบริษัทที่สร้างการตลาดระรับผู้นำและต่างประเทศเข้าหว่วง สำหรับผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำน่ายในประเทศลาวมีเก้าผลิตภัณฑ์รวมมี4กลุ่มคือกลุ่มสุขภาพและความงามกลุ่มความงามที่มีคุณภาพโดยได้วางแผนการตลาดออกเป็น3รูปแบบในนี้2องปแบบแม่นขายโดยกรุงและขายแบบออนไลน์โดยสร้างตัวแทนจำน่ายไปแต่ละเขตแวงท้องถิ่นที่สามารถกระจายไปถึงกลุ่มเป้าหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เฮาเน้น ามา,าจำในยในประเทศลาวเขานี้เฮาจะเน้นอยู่เก้าเกตัวเนาะแล้วก็มีซีกุ้มเนาะตอนนี้มีมีมีเก้าตัวมีกลุ่มสุขภาพและควมงามเนาะกุ้มสุขภาพเขาจะเน้นการเป็นการบำบัด ดูแลสุขภาพโดยตรงทีบัญหารเรื่องความดันเบาหวานอมึกอมภัสดิสวังโรคกระเพาะประมาณนี้มันเป็นก็ห้องว่าสารบําบัดเซลล์ที่โบเมนยามันเป็นสารอาหารเสริมที่ส่วยสร้างเซลล์ให้สร้างภูมิต้านทานให้ดีขึ้นนอกจากนั้นจะมีกุ้มความงามที่เกรดพริเนียมใซ้ถึงห้าวันหรือเจ็ดวันมันจะมีความแตกต่างม,มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับ,ก,บกับการผู้สมใไซในผลิตภัณฑ์ของพวกเรา ในการตลาดของพวกเฮานี่พวกเฮานี่วางการการตลาดมีมีสามหูแบบเนาะสองหูแบบแรกก็คือมันจะเป็นเรื่องออฟไลน์และออนไลน์และสร้างตัวแทนจำหน่ายไปแต่ละเขตแต่ละแขวงและแต่ละท้องถิ่นที่พวกเฮา,าสามารถที่กระจายสินค้าไปทั่วผาพื้นระดับท้องถิ่นระดับประาส,สนเข้าถึงเป้ากลุ่มเป้าหมายของพวกเฮาได้อันนี้คือพวกเฮาได,ได้มีศูนย์ฝึกอบรม าการาวิธีขายออนไลน์และวิธีการขยายธุรกิจแบบออฟไลน์การบอกต่อนะเข้าไปสู้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของพวกเรา ดรมานัดไลออนได้กล่าววา่าทีมงานไลออนมอมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ประเทศไทยในการขยายกิจการอยู่สาธารณรัฐประสาธิปไตยประสาดสลาวย้อนเห็นว่าผู้บริโภคสินค้าของบริษทัทเมนมีความใกล้เคียงกันจึงเป็นดานทําอีที่ต้องเอานโยบายเข้ามาพัฒนาห่วมกับสาธารณรัฐประสาธิปไตยประสาดลาวเพื่อพัฒนาองค์กรก้าวไปสู่ อาเซียนต่อไปก้าวทำอิฐของบริษัทเมนประเทศลาวและกเก้าวต่อต่อไปก็จะมีอีกหลากหลายประเทศที่บริษัทจะเป็นคู่หวมธุรกิจท่านผิวราวัตงามพาณิชได้ก่าวว่าสำหรับบริษัทไลออนมอได้เปิดธุรกิจการขายอยู่ประเทศลาวอย่างเป็นทางการโดยไซซอวา i อเอ็มไลออนมอ เป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในใการขายกับทั้งบริษัทไลออนมอที่จะนำเอาความทันสมัยและความก้าวหน้ามาสู่คู่ห่วมธุรกิจในอาเซียน